คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกอยากให้พี่เส้าหลินไปหาพี่แป้งช่องซีวิงเซตตอบหน่อยนะพี่เส้าตอบเม้นซีวิงเนี่ยเพื่อนของพี่แป้งซีบิงหรือเปล่าอ่ะพี่ก็อยากไปนะแต่เขาจะให้พี่ไปหรือเปล่าเหอะพี่เส้าชอบน้องของพี่เส้าตัวไหนมากสุดคะชอบทุกตัวแหละครับรักเท่ากันหมดเลยนะแต่แค่ไม่แสดงออกพี่เส้าคะแมวมาแงบขาเราถ้าเราแงบขาเขาตอบบ้างจะเกิดสงครามย่อยๆได้ไหมคะต้องลองดูนะครับว่าตอนแงบขาเขาเนี่ยเขาแงบจมูกเราตอบไหมแล้วถ้าเกิดเราโดนแงบจมูกแล้วเราแงบคืนจะโดนอีกหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็สงครามแหละสู้ๆแล้วกันศึกแมวแงบแงบแมวแมวตัวไหนกัดและข่วนเจ็บที่สุดคะเรื่องข่วนก็ต้องกังฟูจากที่ตากล้องมารีวิวเห็นว่าเล็บแหลมคมที่สุดในบ้านแล้วน่าจะเกิดจากการฝนเล็บบ่อยเช้าเย็นเช้าเย็นส่วนกัดเจ็บก็พี่แหละเพราะตัวอื่นไม่กัดแมวพันธุ์เปอร์เซียมันขนร่วงเยอะมากเลยแก้ยังไงครับหมั่นแปรงขนบ่อยๆเพื่อช่วยไม่ให้ขนที่ร่วงปลิวไปทั่วบ้านนะแล้วก็ลองเปลี่ยนอาหารเม็ดเป็นแบบที่ช่วยบำรุงขนให้แข็งแรงหาอาหารเสริมพวกน้ำมันบำรุงขนมาเพิ่มบางมื้อด้วยก็ได้ลองดูพี่เส้าหนูงงว่าทำไมเวลาเราเดินไปไหนมาไหนแมวเราถึงชอบเอาหัวมาถูที่ตัวเราพี่เส้าตอบด้วยเขารักอยากถูกเอาใจใส่อยากคลอเคลียร์แสดงความรักความเป็นเจ้าของน้องเนี่ยเวลามาถูก็แวะเล่นด้วยกันสักหน่อยละกันนะตากล่องเคยนอนทับพี่เส้าไหมคะไม่เคยอ่ะมีแต่พี่นี่แหละนอนทับตากล้องทุกวันพี่ครับผมดุมาหลายปีแล้วครับก็พอเผาบ้างก็ดีนะดุมากเดี๋ยวเพื่อนๆกลัวพี่เส้าค่ะแมวกินข้าวสารแบบสุกได้ไหมคะหมายถึงข้าวสวยใช่ไหมก็กินได้นะแต่ไม่ควรกินเยอะเพราะแมวเป็นสัตว์กินเนื้อต้องการโปรตีนและสารอาหารอื่นๆนอกจากข้าวอีกมากกินเยอะๆนานๆอาจจะโภชนาการบกพร่องได้เป็นไปได้ก็อยากให้มากินอาหารเม็ดมากกว่านะพี่เส้าครับอยากเล่นการเมืองไหมครับปอลอขอให้ร้านสับไวๆครับไม่อ่ะแค่เล่นการแมวก็เหนื่อยมากพอแล้วแมวชอบกินก้างปลาทูจริงไหมคะพอดีว่ามีแมวจรมาบ้านหนูตลอดแม่ให้ก้างกินตลอดน้องจะเป็นไรไหมคะแมวไม่ได้ชอบกินก้างปลาทูนะครับเขาแค่หิวคนเราพอหิวก็กินได้หมดแหละแถมก้างปลาทูเนี่ยยังอันตรายกับแมวด้วยนะติดคอปักลำไส้ขึ้นมาละเรื่องใหญ่เลยถ้าเกิดจะให้ปลากินจริงๆเนี่ยอย่างน้อยเอาก้างออกให้เขาก่อนก็ยังดีนะครับแมวมองเราเป็นใครในชีวิตน้องแมวคะมองเป็นหุ้นส่วนที่แชร์ผลประโยชน์ร่วมกันไงเราให้ความสุขเฝ้าบ้านจับหนูคุณให้ข้าวฟรีแฟร์ๆแต่ถ้าถามว่ารักมนุษย์ไหมก็รักแหละเฮ้อพี่เส้าคะตากล้องเคยร้องไห้เพราะแมวมากี่ครั้งคะปอลอและทุกคนในช่องนี้ค่ะถ้าแมวในบ้านไม่เคยร้องนะเรื่องกัดเรื่องข่วนทำลายข้าวของน่าจะเรียกว่าความเจ็บปวดที่งดงามมากกว่า ส่วนแมวที่อื่นก็มีบ้างแต่ก้องเป็นคนอ่อนไหวเรื่องแมวเนี่ย
ทำไมแมวของผมมันชอบขี้ตรงชามข้าวผมตอนกินข้าวตลอดเลยอะครับต้องกินข้างนอกบ้านตลอดเลยอะครับกระบะทรายแมวผมก็มีนะครับบอลอขอโทษที่พิมพ์ยาวนะครับ
น้องพูดจริงหรือเอาฮาเนี่ยพี่ว่าถ้าเกิดแมวมาขี้ตรงชามข้าวเขาน่าจะได้กลิ่นเดิมหรือเปล่าเราทำความสะอาดดีๆบ้านรกไปไหมลองตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะ
คือแมวหนูอายุ 2-3 เดือนแต่น้องปากเหม็นมากเลยค่ะทำไงดีคะหนูรักน้องมากแต่ไม่อยากเข้าใกล้อะค่ะ
ถ้าตรวจดูแล้วไม่มีปัญหาเรื่องเหงือกอักเสบน่าจะเป็นอาการปากเหม็นปกติที่มักจะเป็นพิเศษช่วงเป็นลูกแมวอันนะกังฟูก็เคยเหม็นมากหยงซันไช่ก็เหมือนกันตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่อย่าลืมตรวจสุขภาพเป็นประจำด้วยล่ะ
พี่เส้าค่ะแมวหนูมันชอบมากัดหนูตอนที่หนูวิ่งอะค่ะ
มันเป็นอะไรหรือเปล่าคะปอลอรักทุกคนในช่องนี้เขาน่าจะอยากเล่นด้วยนะเห็นน้องวิ่งเล่นดูสนุกสนานเลยอยากเข้าไปร่วมแจมแต่ไม่รู้ว่าเล่นกับคนต้องทำยังไงเลยเล่นแบบแมวแมวถ้าสังเกตเวลาแมวเล่นกันจะวิ่งไล่กัดกันแต่กัดเบาๆไม่เป็นแผลหรอกนะ
พี่เส้าครับผมสงสัยว่าตำแยแมวกับกัญชาแมวแตกต่างกันอย่างไรครับ
ตำแยแมวคือพืชของไทยเวลาเอารากมาให้แมวแทะเล่นเนี่ย
จะเคลิบเคลิ้ม
ส่วนกัญชาแมวคือ catnip เป็นพืชจากต่างประเทศแต่ให้ฤทธิ์คล้ายกันมีอีกต้นหนึ่งที่ญี่ปุ่นชื่อมาทาทาบิทั้งหมดทั้งมวลก็คือพืชให้ความสุขเพลิดเพลินแก่แมวนั่นเองพี่เส้าคะแมวกินอาหารเม็ดอย่างเดียวในแต่ละมื้อพอไหมคะหรือว่าต้องกินอาหารเปียกคู่กันไปด้วยคะจริงๆกินอาหารเม็ดก็เพียงพอนะแต่ต้องควรตรวจดูด้วยว่าเขาเนี่ยกินน้ำเยอะพอไหมอาหารเปียกให้กินนานๆทีก็ได้แก้เบื่อ
อยากไปบ้านพี่เส้าอะครับไปได้ไหม
ไม่ได้หรอกบ้านพี่เล็กนิดเดียวขนาดกังฟูจะเข้ามานอนด้วยพี่ยังไม่ให้เลย
อึดอัดแมวหนูมี2ตัวตัวแรกอายุปีกว่า
ตัวที่2อายุประมาณ7ปีซื้ออาหารมาให้เป็นอาหาร1ปีบวกและ7ปีบวกแต่ตัวที่อายุ7ปีชอบไปกินอาหารของ1ปีบวกทำยังไงดีคะถ้าเป็นของ7ปีบวกมันไม่ค่อยยอมกินเลยเผาและกลัวตัวแก่จะได้รับโปรตีนมากเกินไปอะค่ะถ้างั้นควรจะแยกกินคนละเวลาและไม่ควรเททิ้งไว้ในชามข้าวนะครับต้องควบคุมดีๆส่วนถ้าเกิดเขาเบื่ออาหารเนี่ยควรลองเปลี่ยนยี่ห้อดูนะครับเผื่อเจอที่ถูกใจ
เคยพาน้องไปหาหมอแล้วพออยู่ในรถน้องกระวนกระวาย
ร้องเสียงดังลั่นรถเลยแล้วตอนนี้มีแผนต้องย้ายที่อยู่และจะพาน้องไปอยู่ที่ใหม่ด้วยจะเตรียมตัวให้น้องยังไงให้น้องกระวนกระวายน้อยลงในระหว่างเดินทางปอลอเข้ามาเป็นครั้งแรกแต่ติดตามตลอดยาวหน่อยนะครับอาจจะต้องใส่กรงคลุมผ้าบางๆไว้ต้องให้อากาศถ่ายเทด้วยนะครับแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์สเปรย์ฟรีลิเวพ่นไว้ในรถจะทำให้แมวผ่อนคลายก็อาจจะพอช่วยได้นะครับพี่เส้าคะคำถามนี้อาจจะเศร้าหน่อยนะคะแมวจรที่หนูรับมาเลี้ยงและพาไปหาหมอป่วยหนักมากแล้วเห็นน้องทรมานสงสารมากค่ะหมอบอกให้ทำใจแล้วค่ะหนูจะรับกลับมาให้น้องจากไปช้าๆหรือให้หมอทำให้น้องหลับไปเลยดีคะไม่ว่าเลือกทางไหนหนูก็ทรมานใจมากเลยค่ะหนูทำใจไม่ได้เลยพี่เส้าเคยสูญเสียแมวไหมคะทำใจยังไงดีคะรบกวนตอบเม้นหน่อยนะคะหนูต้องการคำแนะนำจริงๆอันเนี้ยพี่ก็ตอบยากจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับความสะดวกใจของเจ้าของถ้าเกิดเป็นพี่ นะพี่ก็อยากให้อยู่ด้วยกันดูแลกันก่อนจะจากไปยังไงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ให้เสมอนะครับสู้ๆก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเม้นด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ